หลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่จะมา มาย้ายต้น ต้นญาณรังสีนะ ต้นญาณรังสีหรือว่าต้นฉัพพรรณรังสี อ่าลงใส่ในในเข่งนะลงใส่ในเข่ง นี่นะ นี่นะ หลวงพี่ก็จะกระเทาะดินออกก่อน กระเทาะดินออก อ่ะ นี่เข่งหนึ่ง นี่นะเข่งหนึ่งนี่เข่งหนึ่ง ก็ ปลูกปลูกก็ให้เจ้าตัวเล็กมัน นะให้เจ้าตัวเล็กมันเอาไปปลูกที่วัด อุ้ย ตัวนี้ ตัวนี้มีหน่อใหม่ด้วยนี่ มีหน่อใหม่ด้วย หน่อใหม่มีหน่อใหม่ด้วย สองกระถางสองเข่ง หักยังไม่ได้ ต้องกระเทาะดินออกก่อน มันไม่ยอมออกจากกัน เหมือนกับ อุ้ย เหมือนกับเหมือนกับคนเรา สายใย สายใยรักตั้งแต่อดีตชาติ เหมือนกับโซ่ โซ่ที่ คล้องเกี่ยวกันไว้นะ เหมือนกับโซ่ที่คล้องเกี่ยวกันไว้จะอยู่ไกลแสนไกล ก็มีโซ่ คล้องเป็นเส้นยาวยาว คล้องกันไว้ พอ พอฝ่ายหนึ่งนะ ฝ่ายหนึ่ง ทุกข์เดือดร้อน มันก็มากระทบอีกฝ่ายหนึ่งนะมันกระทบอีกฝ่ายหนึ่ง ก็ทำให้ ร้อนรนกังวลกระวาย เกิดความห่วงใยนะ เกิดความห่วงใยกัน หน่อเยอะมากเลยนะ หน่อเยอะนะ หลวงพี่เอาดินออกหน่อเยอะเยอะเยอะมากน้อง น้องน้องยังไม่โผล่พ้น พ้นดินนะพอเอาดินออกถึงหลวงพี่ถึงเห็นนะ มันราก รากของน้องมันเกี่ยวพันกัน เกี่ยวพันกันเหมือนเหมือนโซ่ เหมือนโซ่คล้องสายสัมพันธ์ เหมือนโซ่คล้องสายสัมพันธ์กัน สงสัยต้นนี้จะเอาเอาใส่เป็นกระถางหนึ่งนะเพราะว่าน้องไม่ยอมออกจากกัน นี่นะ แล้วพี่ก็จะจะตัดใบออกนะ ตัดออก ตัดออกแล้วก็เอาไปใส่ในกาต้มน้ำนะใส่ในกาต้มน้ำ ดื่มฉันนะ พี่ก็ ใช้กรรไกรตัดแต่งเลย นะ ใช้กรรไกรตัดแต่งเลยนะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว พี่ก็จะเอา กอใหญ่ๆนี้กอใหญ่ๆนี้นะ ใส่ลงไปก่อนใส่ในกระใส่ในเข่งใหญ่เลย ใส่ในเข่งใหญ่เลย ใส่ในเข่งใหญ่เลย ผมแค่นี้ก่อนเดี๋ยวหลวงพี่ก็จะเอาพวก ดิน ดินมาเพิ่มใส่อีกนะ มาต้นนี้ เงานี้เงานี้ ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน อึ๊บ เงานี้มา นี่นะ อึ๊บ อึ๊บ มา นี่นะ สองอัน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อย